วันที่ ยี่สิบหก เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบสามนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จออก ณ พระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้เอกอัครราชทูตต่างประเทศประจำประเทศไทย เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท กราบบังคมทูลลาในโอกาสที่พ้นจากหน้าที่